สวัสดีทุกคนครับผมจิมสุริยะเมื่ออาหารที่คุณทำไม่เป็นไปแบบที่คุณคิดสภาพมันก็ออกมาเป็นอย่างนี้แหละครับ ป้าป้าปิก <laughs> ร้านไหนเนี่ยเฮ้ยเขาตั้งใจขายจริงด้วยนะลักษณะมันแปลกๆอะถ้าไม่มีลูกตาก็ไม่รู้เลยว่าเป็นตัวอะไรอยากจะทำช้อนแบบทานได้ประทานโทษผมไม่ได้มองเป็นช้อนเลยฮะ อย่างอื่นหรือเปล่า แมลงสาบยัดไส้ชื่อเมนูโอ้โหถ้าไม่มีวางแมงสาบก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะครับแต่ว่ามิติใหม่อะ <laughs> หนอนไหมยังกินกันเลยแมงสาบทำไมจะไม่กินล่ะฮะลองดูก่อนเลย <laughs> ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงละวิ <laughs> แม้นี่ตัวอะไรแปลกแปลกมากคิดว่าจะได้วุ้นสายรุ้งละสินี่คือความเป็นจริง <laughs> ว้าวเค้กหม้อไฟปะเนี่ยจุดไฟด้านล่างซดน้ำคนดูดีๆมีเห็ดหรือเปล่าแพทริกกับสปันบ๊อบเหมือนเลยเหมือนมาจากประเทศจีนเลย <laughs> ทำคล้ายๆทำคล้ายๆหลบลิขสิทธิ์สั้นตัวสูตรเดียวกันแน่หรือเปล่าคิดอีกทีคิดดีๆคิดดีๆมันดีแต่เราต้องคิดอีกทีวางข้างกันเนี่ยมองไม่ออกเลยว่าไหนเค้กอันไหนดินน้ำมัน คิดว่าจะได้แบบข้างบนแต่ในความเป็นจริงได้อย่างข้างล่างประทานโทษดูไม่ออกเลยว่าตัวอะไรลูกไก่อะ <laughs> ไม่มีแบบสิ่งที่คิดเนี่ยนึกไม่ออกจริงนะจะเป็นหมีได้ไงอะหมีหายเลยพุดดิ้งนมสดหน่อยละกันวันวาเลนไทน์ฮาโลวีนอะไรอะในโอกาสไหนอะต้อนรับไงคุณแม่ตั้งท้องใหม่จะได้ดูแบบน่ารักน่ารักเพื่อนจะได้ชอบทำเป็นรูปเต่าก็สวยดีแต่ลืมคิดไปหรือเปล่าว่าอุณหภูมิมันได้ไม่เท่ากันเพราะงั้นไส้กรอกไหม้ลงไปก่อน <laughs> ใจคอจะไม่กินหัวเลยครับหรือคุณต้องแลกด้วยมะเร็งอุ้ยอันนี้น่ากลัวนะบอกตรงใครจะทำก็ทำผมไม่เอาคือคนที่กลัวแมงมุมอ่ะรู้สึกยุบยิบยุบยิบอ่ะมันจะแบบเหมือนจริงมากทุกคนเราจะเกลียดตรงขามันเว้ยขามันไม่เหมือนขาคนปกติกินช็อกโกแลตข้างบนได้แต่ไม่ยอมกินขาได้ไหมคิดไว้ว่าเป็นโมจิสตรอเบอรี่แต่สิ่งที่ได้มันไม่ใกล้เคียงเลยทำไมมันไม่ติดกันเลยฮะน้องแบบโรยแรงแล้วเขาทำไงอ่ะทุกคนคือถ้าเราไปอบหรือต้องทำยังไงถึงจะเหมือนกันใครรู้ช่วยบอกด้วยนะกันปิกาจูโอ้ปิกาจูจริงเหรอหรือว่าชูการ์ไรเดอร์เหมือนนะถ้าบอกเป็นชูการ์ไรเดอร์ผมเชื่ออยู่แต่บอกปิกาจูเนี่ยอะไรของมึง <laughs> เหมือนมึงไม่ตั้งใจอ่ะมึงจะขายจริงไหมเนี่ยสปาเกตตี้หลากสีสีรุ้งสวยๆเลยไม่เคยเหมือนในความเป็นจริงอะอย่างที่เห็นอะสีมันไม่เคลือบอะอุ้ย อะไร อันนี้น่ากินนะข้างในไส้เปรี้ยวๆใช่ไหมได้เป็นลิ้นนะอันนี้ครีเอทีฟนะครับผมชอบโอ้โห packaging อย่างดีทำไมไม่ทำเป็นโถส้วมเลยอะฮะ <laughs> มีลูกตาน่ารักถ้าไม่มีลูกตานี้อาจจะไม่อยากกินก่อนอบเป็นนักวิ่งธรรมดาหลังอบหยุดวิ่งไปนานนิดนึงอ้วนขึ้นเลยแหมกินอร่อยจ้าก็มีความสุขก็กินไหมฮะตัวอะไรอะบอกฉันหน่อยมันคือตัวอะไรใครเดาถูกผมคิดว่าน่าจะเป็นปูเฉสวนหรือไม่ก็กบแต่ขนาดน่าจะจมน้ำตายมานานนะลิ้นจุกปากขึ้นอืดเจอใน Pinterest เลยลองทำดูอ้อ มินเนี่ยนคัพเค้กเหมือนใครอ่ะบอกมาสิคนละสูตรแน่ๆ <laughs> ชอบแซวนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเอ้ยกูทำแบบทำไอ้นี้แล้วมันไม่ดีคือไม่ทำแล้วไม่ใช่นะทุกคนอยากให้ทุกคนทำต่อนะครับแล้วก็หาตังค์มาทำทำทำเวลาทำได้มันภูมิใจฮะเวลาทำไม่ได้มันจะเสีย self นิดนึงแต่อย่าหยุดนะทำต่อไปเรื่อยๆหุย จะมีเดโมโกก้อนออกมาหรือเปล่าเนี่ยเร็วมากคิดดีให้ได้เลยก่อนอบไม่ใช่หน้านี้นี่โดนอบแล้วทำไมเป็นแบบนี้ <laughs> น้องเครียดนะเหมือนคนโดนผึ้งต่อยปากเบิร์นปากบวมเลยเชียวอยากทำกีวีเคลือบช็อกโกแลต แต่สิ่งที่ได้โอ้โหพี่เวฟช็อกโกแลตนานเกินช็อกโกแลตแม่งปล่นจัดประทานโทษไม่ได้ว่าเหมือนคนจะพรวนดินทำสวนหรือเปล่ามินเนี่ยน ไม่เหลือทรงละอุตส่าห์แถมลูกตามาตั้ง2อันหวังว่าจะกินแบบฟองดองเยอะๆใช่ไหมแฮะมินเนี่ยนหูยนี่ก็ครีเอทีฟเกินคือทำมาจากน่ากินจะเป็นสยองนะเส้นบางๆจริงๆนะหนอนขุดแอปเปิล TNT อันนี้เจ๋งสาวกแม่ครับชอบใจฮะกินแล้วอาจจะระเบิดในปากได้ทำเป็นรูป creeper ด้วยไหมเผื่อจะได้ตื่นเต้นกว่าเดิมแมงมุมเหมือนเดิมอันนี้ไปแนวทรงสไปเดอร์แมนผมว่าเท่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ก็กินได้สวยเลยทำเป็นมือครับก่อนและหลังว้าวมันจะมีไอ้ผงชนิดนึงนะครับเขาเรียกว่าเบกกิ้งโซดาใช่ไหมเวลาเราใส่อ่ะมันจะบวมเวลามันโดนความร้อนมันจะแบบคายฟองอากาศอ่ะถ้าอยากให้มันเป็นมือแบบนั้นอ่ะเบกกิ้งโซดาคือไม่ควรใส่ดูดิกลายเป็นอุ้งตีนหมีเฉยเลยจากมือคนนะคิดว่าจะเป็นน้อนต่ายได้น้อนแมวมาโอ้โหนี่ผมยังอุตส่าห์มองเป็นแมวได้เนาะมันยังมีทรงอยู่ฮะ <laughs> เป็นแมวก็ได้เผื่อใครจะสงสัยว่าคือตัวอะไรก็คิดไว้ว่าจะเป็นแบบซ้ายแต่ทำไมได้แบบขวา บอกแล้วคุณดูผิดสูตรมันใช่สูตรเดียวกันเยอะวะ <laughs> มันต้องมีทักษะการใช้ไฟอะไรอย่างงี้ป่ะเฮ้ยทำไมมันเป๊ะขนาดนั้นผมว่าจริงๆมันอาจจะเป็นพิมพ์ก็ได้นะทุกคนมันอาจจะทำจากพิมพ์อ่ะพอถอดจากพิมพ์ปุ๊บก็ไปอบอีกรอบนึงข้างบนมันก็จะน้ำตาลอ่ะดูดิมันมีขอบๆเหมือนเป็นพิมพ์ซิลิโคนอย่าไปปั้นเองทุกคนอย่าแบบหลับตาคิดอ่ะไอ้พวกนี้มันเหมือนเรียนวิทยาศาสตร์เลยนะครับจริงในฐานะที่ผมแบบช่วงหลังผมทำขนมเยอะนะถ้าคุณเห็นภาพแล้วคุณอยากทำอ่ะแม่งไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ใกล้เคียงด้วยนี่ไงนี่ก็เป็นพิมพ์รูปหนูครับจริงๆเป็นแค่วุ้นเฉยๆแต่ใส่สีไปให้มันดูแบบน่าตื่นเต้นคนจะได้กรี๊ดคราแต่ใครจะกินกินไปเถอะอร่อยหลับตากินไหนๆก็ทำแล้วจะกินไม่กินกินนะโอเคทำไมดุจังข้างบนแอเรียลข้างล่างแอะแอะนี่ตัวอะไรกันคะคุณแม่ขา <laughs> ดีไม่เอาสาหร่ายแปะมาด้วยนะเขียวปึ๊ดเลยอะไรวะเนี่ยเอามาจากตรงไหนเนี่ยสีเขียวอยากได้แพนเค้กสายรุ้ง ใช่มันใช่มันใช่มันใช่ ของแบบนี้มันว่ากันที่รสชาติหน้าตาไม่เกี่ยวหรอกจริงๆนะทุกคนเวลาทำอะไรใช่ปะมันอร่อยแต่หน้าตาแม่งแบบอุบาทอะเราก็ต้องชั่งใจแหละแต่ว่าเรากินได้ไงผมเชื่อว่าหลายคนเป็น <laughs> เป็นใช่ปะ สปันบ๊อบนั่นนายเหรอใช่แล้วแพทริกฉันเองนายไปโดนอะไรมา <laughs> น่ากลัวเนี่ยใครบอกน่ารักว่าตบปากแตกอยากจะได้หัวใจแต่ได้หัวอะไรมาไม่รู้เฮ้ยทำไมมันเรียงไม่เท่ากันนะด้านล่างเหมือนไม่สุกด้านบนเหมือนสุกเกินคือมันฟูฟ่องละอองฟูจริง ก็ได้อยู่บ้างความคิดสร้างสรรค์เต็มร้อยอุนจิเด็กน้อยมาแล้วจ้า ยังดีนะไม่สีน้ำตาลโอ้โห ก่อนจะเอาไปอบฮะจริงๆมันต้องตีครีมนิดนึงแล้วไปอบมันจะฟูหน้าตามันจะคล้ายปกติมากกว่านี้แต่ตอนบีบแรกๆตอนยังไม่ปาดอะหน้าตามันจะประมาณนี้แหละ <laughs> กูท้อว่ะแต่มันอาจจะแข็งเป็นทรงนี้ประมาณนี้แหละแต่ว่ามันจะไม่เหมือนอย่างนี้เลยอบแล้วมันจะดีขึ้นครับอดทนอีกนิดนะเดี๋ยวจะได้กินของอร่อย นั่นแหละทุกคนนี่คืออาหารที่ไม่แน่ใจว่าเป็นสูตรเดียวกันกับต้นฉบับหรือเปล่าตรงสูตรหรือเปล่าวิชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันไว้นะครับยังไงก็ตามนะครับใครที่ทำอาหารเป็นเนี่ยลองแสดงตัวข้างล่างหน่อยอบขนมเป็นหรือแบบทำกับข้าวเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ทำกับข้าวเหมือนกันก็อาจจะได้คุยกันหรือจะมีไอเดียแบบทำคลิปที่มันเป็นทำอาหารอันนี้ก็น่าสนใจแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็รักทุกคนเหมือนเดิมไปนะมานะครับ